สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไขหรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมปัญหาที่เกิดขึ้นกับรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟินนะครับซึ่งจากคลิปนี้เนี่ยนะครับถ้าท่านเจอปัญหาอย่างเงี้ย อ่าท่านก็เอาความรู้ตรงเนี้ยไปใช้กับ Yamaha Spark หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ หรือเอาไปใช้กับ Yamaha Jupiter ได้ เพราะว่ามันคือเครื่องบล็อกเดียวกันพื้นฐานเดียวกันนะครับ ทีเนี้ยคันเนี้ยปัญหาคืออะไรนะครับก็คือ นะ อ่าพี่เจ้าของรถเนี่ยนะครับเขาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็เปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่องเองนะครับ ก็ปรากฏว่าตอนขันน็อตฝาปิดตัวเนี้ย ซึ่งน็อตตัวเนี้ยจะเป็นน็อตยาวส่วนปลายของเกลียวเนี่ยจะไปยึดกับแข้งเครื่องยนต์ข้างขวานะครับ แต่เนื่องจากว่าไม่มีประแจวัดแรงบิดประแจ torque หรือประแจปอนนะครับซึ่งไอ้ประแจตัวเนี้ยก็แล้วแต่ละคนจะเรียกไปคือครูก็เอ่ยชื่อให้ครบไปเลยหมดทุกชื่อนะครับแล้วก็ประกอบกับพี่เขาเนี่ยไม่ใช่ช่างโดยตรง เพราะนั้นพอเวลาเราขันเนี่ยเราจะประมาณแรงไม่ได้นะฮะก็ปรากฏว่าพี่เขาคงขันเพลินไปหน่อยนะครับก็คือน็อตมันขาด นะโดยเกลียวเนี่ยมันคาอยู่ที่แข้งเครื่องยนต์ข้างขวานะครับ นะแล้วปัญหาก็คือน้ำมันเครื่องมันก็จะซึมออกมานะครับก็เลยเป็นที่มาที่ไปของคลิปนี้ นะฮะทีนี้พอเวลาเราจะแก้ปัญหาเนี่ยนะครับคือเราจะต้องไปเอาเกลียวที่มันคาอยู่กับแข้งเครื่องยนต์ข้างขวา ซึ่งแข้งเครื่องยนต์ข้างขวาของฟิของฟินตัวเนี้ยจะเป็นแข้งฝั่งที่มีหมายเลขเครื่องอยู่ด้วย นะครับ เวลามันมีปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับบางคนไม่เข้าใจบอกโถแค่น็อตมันขาด นะก็ถอดถอดถอดออกมาแต่เดี๋ยวครูอธิบายเบื้องต้นก่อนนะครับต้องถ่ายน้ำมันเครื่อง แน่นอนนะเพราะต้องเปิดฝาครอบคลัส เปิดฝาครอบไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับถอดขาสตาร์ทถอดฝาครอบคลัส นะถอดท่อไอเสียถอดสเตย์หรือพักเท้าหน้านะครับแล้วก็ตรงเนี้ยนะจะต้องถอดไอตัวนี้นะครับกันกันลายนะครับแล้วถ้าเกิดว่าในกรณีพื้นที่ตรงนี้ไม่พอนะครับอาจจะนะครูใช้คำว่าอาจจะต้องถอดกระบังลมตรงนี้ออกไปด้วย นะฮะ เพราะนั้นเดี๋ยวครูจะทำการถ่ายน้ำมันเครื่องเปิดฝาปิดไส้กรองนะครับ อ่าตัวสตาร์ทขาสตาร์ทเท้าทีนี้เวลาถอดขาสตาร์ทเท้าเนี่ย อันนี้คือต้องชมนะว่ายามาฮ่าเขาทำตัวขาสตาร์ทมาดีมากเพราะเป็นลักษณะคือสวมเข้าไป นะใช้แบบนี้จะตัดปัญหาเรื่องขาสตาร์ทกับแกนมันรูด แต่สิ่งที่ครูจะแนะนำก่อนที่คุณจะถอดก็คือว่าในกรณีที่มันเป็นเดิมๆจากโรงงานเนี่ย แล้วเวลาเราออกมาเราสตาร์ทเนี่ยคือเราคุ้นเคยกับแบบนี้อยู่เนี่ย ก่อนจะถอดคือคุณควรจะทำ mark เอาไว้นะครับว่า ตำแหน่งมันอยู่ยังไงเพราะว่าบางคนเนี่ย เวลาใส่กลับเข้าไปขาสตาร์ทมาอยู่อย่างเงี้ยเนี่ย หรือบางทีมันอาจจะเกินมาข้างหน้านะครับเพราะนั้นถ้าเกิดมือใหม่เนี่ยหาปากกาเคมีเนี่ยมาแต้ม ส่วนพวกท่อไอเสียสเตย์พักเท้านี่คงไม่ใช่ปัญหานะครับ โอเคนะเพราะนั้นเดี๋ยวต่อจากนี้ไปเดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอนะครับเพราะว่าที่จะถอดมันคือพื้นฐานทั่วๆไป
เมื่อวานตอนเย็นคุยกับลูกค้า
อ่านะครับ
เมื่อวานตอนเย็น
กลับมารับชมกันต่อนะครับ
เห็นเนี่ย
ตอนนี้คือครูก็ถอดอุปกรณ์ส่วนควบที่เป็นอุปสรรคต่อการเปิดฝาครอบคลัตช์ออกไปแล้วนะครับนะครับ
ผ่านอยู่ผ่านอยู่ว่าเปิดพักอยู่เห็นคุยกับลูกค้า อ่าอ่า
ก็มีสเตย์พักเท้าท่อไอเสียกันลายนะครับ
ไปที่มองมา
แล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่อง
พี่ชายผม
หลังจากนั้นนะครับคือครูก็จะเปิดฝาปิดนะไส้กรองน้ำมันเครื่องนะมันจะมีน้ำมันเครื่องเก่าคาอยู่นะครับนะ นะ ก็อันนี้มันจะติดมาเลยนะไม่เป็นไรนะครับบางทีก็ติดบางทีก็ไม่ติดกันแล้วแต่ติดมาแล้วก็แค่ แกะมันออกไปแค่นี้นะครับอ่า เดี๋ยวครูขออนุญาตวางไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ถอดน็อตโดยรอบ นะครับพอเราถอดน็อตโดยรอบออกเสร็จเรียบร้อยแล้วจะเอาฝาครอบคลัตช์ออกก็เช่นเดิมนะครับ ที่ถ้าท่านติดตามครูมานานเนี่ยคือก่อนที่เราจะถอดฝา ครอบคลัตช์ออกเนี่ย ให้เราถามตัวเองก่อนว่าเรารู้ไหมว่าถ้าเราดึงฝาครอบคลัตช์ออกเนี่ย ตัวแกนสตาร์ทเนี่ย มันจะหลุดหรือไม่หลุดออกมา ถ้าในกรณีรุ่นเนี้ย ตัวแกนสตาร์ทเนี่ยเขาไม่หลุดออกมา คือคุณจะดึงฝาครอบคลัตช์ยังไงก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดในกรณีรุ่นเนี้ยแกนสตาร์ทมันหลุดออกมาได้ ปัญหามันจะเกิดคืองานมันจะงอกเพิ่มขึ้นนะครับคุณก็จะต้องไปทำไมครับไปใส่ชุดกลไกสตาร์ทเท้านะครับเพราะนั้นถ้าเกิดในกรณีที่เราไม่รู้ว่าหลุดหรือไม่หลุดเราไม่เคยทำมาก่อนก็ป้องกันโดยการเอามือเอานิ้วเราเนี่ยแหละดันแกนสตาร์ทเอาไว้นะครับแต่รุ่นเนี้ยมันจะหลุดออกมานะครับให้ดันไว้ ถ้าไม่อยากจะมีงานงอกเพิ่มขึ้นมานะครับนะ คือครูก็ให้คำแนะนำไปนะไปปฏิบัติตามได้ก็ลดปัญหาที่จะเกิดขึ้น แต่ถ้าจะแบบลุยอย่างเดียวเลยนะครับแบบว่าเดี๋ยวไปตายเอาดาบหน้าก็อาจจะได้ตายจริงๆนะครับ ครูเช็คแล้วนะครับน็อตโดยรอบหมดแล้วนะเดี๋ยวหัวครูบังหน่อยนะครับ อ่าโอเคทีนี้เราก็จะเอาฝาครอบคลัตช์ออก อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าทากาวมาหรือเปล่าว่ารถคันนี้ลักษณะคือทางฝาครอบคลัตช์เนี่ยคือเคยเปิดมาแล้วนะครับ เพราะว่าเนี่ยจะมีเศษกาวหรือเศษประเก็นเหลวที่น็อตมาหลายตัวนะครับแล้วก็จะมีน็อตบางตัวนี่นอกเผ่าพันธุ์แทรกมาด้วยนะฮะ ในกรณีที่เรามือดึงออกไม่ได้นะครับก็อย่างที่ครูบอกเขาจะมีจุดให้เราเนี่ยนะครับเคาะหรือส่งออกมานะอย่างน้อยต้องมีสองจุดครูไม่ได้บอกมีสองจุดนะครูบอกอย่างน้อยมีสองจุดคือคุณก็ไปหาจุดเคาะนะแล้วก็ค่อยๆเคาะส่งออกมาเดี๋ยวตรงนี้คือครูขออนุญาตหยุดไว้ก่อนนะครับเพื่อจะหาจุดเคาะแล้วจะเคาะให้มันเผยอก่อน นะครับตอนนี้นะครับคือครูก็ได้เคาะตรงจุดที่เขาให้เคาะนะครับพอเคาะเนี่ยมันจะมีน้ำมันเครื่องค้างอยู่ก็จะต้องมีถาดมารองนะครับ ไม่งั้นน้ำมันเครื่องมันจะหกเลอะเทอะ พอมันเผยอปุ๊บก็จับขยับเหมือนเอาฝาครอบคลัตช์รถทั่วๆไปออกเนี่ยนะครับ นะ แต่ตรงนี้ค่อนข้างจะแน่นนะครับ คือครูก็บอกข้อควรระวังแล้วนะครับถ้าเกิดท่านไม่พยายามนะครับท่านจะดึงออกมาอย่างเดียวเลยมันหลุดออกมามันจะเสียเวลานะครับเพราะว่าบางรุ่นมันใส่กลับเข้าไปยากอาจจะต้องไปรื้อชุดคลัตช์อะไรก็ว่ากันไปนะครับ มาแล้วสิทธิ์ที่คุณปีดปีดปีดอ๋อนะครับมันติดอันนี้อยู่นะฮะ ขาของ โอ้น่าจะเป็นสนิมด้วยมั้งครับเนี่ย น็อตที่อยู่ข้างล่างนะครับเวลาถอดก็ต้องระวังนะครับเกลียวมันเป็นสนิมนะครับเนี่ยนะฮะ เนี่ยนะครับก็จะออกมาอย่างนี้นะครับ ความรู้ตรงนี้นะครับท่านก็สามารถเอาไปประยุกต์ในกรณีที่ท่านจะเปิดซ่อมฝั่งนี้นะครับเช่น จะเปลี่ยนผ้าคลัตช์แรงเหวี่ยงชุดที่หนึ่งเปลี่ยนผ้าคลัตช์ชุดที่สองจะถอดคลัตช์ไปย้ำหรือว่าจะเปลี่ยนชุดสปริงสตาร์ทอะไรที่มันหักก็จะมีขั้นตอนประมาณอย่างนี้นะครับ อ่า เนี่ยฮะรุ่นนี้นะครับมันหลุดนะครับตัวแกนสตาร์ททีนี้เดี๋ยวครูจะเช็ค เนี่ยนะครับของของพี่เขาเนี่ยนะครับอ่าอันนี้ท่านอาจจะเห็นไม่ชัดนะลูกยางคลัตช์เสียแล้วนะครับเห็นไหมครับเนี่ย นะอันนี้คือครูขยับที่ตัวชามนะครับหรือตัวรังคลัตช์ตัวเฟืองไม่ได้ขยับนะก็จะเห็นว่ามันคลอนอย่างนี้ นะก็จะมีเสียง ทีนี้โอเคนะครับครูยืนยันได้เลยว่ารถคันนี้ต้องมีการเปิดข้างข้างคลัตช์มานะครับเพราะว่าเนี่ยถ้าเดิมๆเนี่ยคือถ้ามันมีประเก็นเนี่ยนะครับโรงงานเขาจะไม่ทาประเก็นเหลวหรือกาวมาเนี่ยแต่เนี่ยมีหลายจุดเลยที่มีรอยประเก็นเหลวอยู่ ทีนี้ตัวที่มันเป็นปัญหาคือตัวที่มันขาดคาอยู่ตรงนี้ ถ้าถ้าขาดคาอย่างเงี้ยไม่ใช่ปัญหานะครับเพราะว่าตรงส่วนตรงเนี้ย มันไม่ได้เป็นสนิมมันมีน้ำมันเครื่องอยู่มันจะเอาออกง่ายนะครับ นะท่านนึกภาพออกไหมครับพี่บังขอน็อตตัวที่ขาดหน่อยครับ นะเพราะว่า ลักษณะคือเหมือนขันแรงเกินอ่ะแล้วแล้วน็อตมันขาดเกลียวมันจะคาอยู่ อันนี้คือแค่เสียเวลาเปิดแล้วเดี๋ยวครูก็บ่งน็อตออกแต่ถ้าเกิดงานมันงอกก็คือเกลียวมันไม่ได้ขาดแต่เกลียวที่แข็งเนี่ยมันลูดอันนี้คืองานงอกเยอะ นะครับนี่นะน็อตที่ขาดคือตัวนี้เดี๋ยวครูก็จะหาเหล็กแหลมๆอะไรก็ได้ครูก็มาเขี่ยเกลียวมันย้อนออกมานะฮะ เดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอก่อนนะครับสักครู่หนึ่ง อ่ะนะครับนะครูก็จะใช้ซี่ลวดไขควงปากแบนหรือคีมปากแหลมตัวเล็กก็ได้นะครับก็เขี่ยตัวเกลียวน็อตที่มันขาดคาอยู่ที่แข้งออกมา นั้นอย่างที่ครูบอกไปว่าถ้าในกรณีที่เราใช้น็อตถูกตัวถูกเกลียวของมันนะครับแล้วเกิดไปแล้วขันขันขาดลักษณะอย่างเงี้ยอย่างนี้คือจะแก้ปัญหาได้ง่ายนะครับ เนี่ยนะครับครูก็เขี่ยวมาออกมาขนาดนี้ละนะครับ เดี๋ยวมันอาจจะไกลตัวเล็กท่านผู้ชมท่านอาจจะมองไม่เห็นไม่ชัดนะครับ นะส่วนถ้าเกิดมันออกยากบางท่านก็จะใช้สว่านดอกเล็กเจาะเป็นรูนะครับแล้วใช้ดอกถอนเกลียวซ้ายเอาออกก็ได้ แต่เวลาเจาะก็ต้องระวังเศษขี้โลหะนะครับไปค้างอยู่ตามชิ้นส่วน นะครับใกล้จะหลุดเกลียวแล้วครับ ของของ Yamaha เวลาเวลาถอดชุดคลัตช์ก็ต้องระวังนะครับชุดวันเวชุดที่หนึ่งนะครับ นะมันหลุดแล้วเวลาประกอบมันจะประกอบยากกว่า Honda นะครับนะฮะต้องระวัง อ่าโอเคนะครับนี่ครูก็ออกแล้วนะครับนี่นะครับเกลียวที่มันขาด นะฮะ ก็เอาออกมาได้แล้วนะครับทีนี้ต่อจากนี้ก็จะเป็นการขูดประเก็น ที่ติดอยู่กับแข้งแล้วก็ขูดประเก็นที่อยู่กับฝาครอบคลัตช์ ก็ทำความสะอาดนะครับแล้วก็เปลี่ยนประเก็นแผ่นใหม่แล้วก็ประกอบกับ ถ้าในกรณีที่ไม่ได้ทำอย่างอื่นต่อนะครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะย้ำคลัตช์ก็ต้องมารื้อคลัตช์ชุดที่สองเอาไปส่งโรงกลึงนะครับซึ่งต้องเข้าใจนะว่าตรงนี้มันคือลูกยาง มันก็จะคล้ายๆกับลูกยางกันกระชากหรือยางที่อยู่ที่ดุมสเตอร์หลัง ถ้าเราขับขี่แบบชอบกระชากชอบออกตัวแรงๆนะครับ มันคือลูกยางนะครับยังไงลูกยางมันก็ต้องทรุดตัว นะแล้วถ้าไม่เลิกพฤติกรรมอย่างนี้นานๆเข้าคือลูกยางมันจะแตก พอลูกยางมันแตกมันก็จะป่นแล้วก็ปนไปกับน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องก็จะดำแล้วก็เป็นยางเหนียวๆนะครับเพราะนั้นหลังๆมาบางยี่ห้อเนี่ยเขาถึงไม่ใช้เป็นลูกยางเขาใช้เป็นสปริง แต่ถึงจะเป็นสปริง ถ้าเราพฤติกรรมเราชอบออกตัวแรงๆกระชากสปริงมันก็จะล้ามันก็จะยุบตัว มันก็จะเจอปัญหาอย่างนี้เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าพอมันเป็นสปริงมันก็จะไม่มีลูกยางแตกน้ำมันเครื่องก็จะไม่ดำ นะไม่เป็นยางเหนียวแต่ถามว่ามันดังไหมมันก็ต้องดังนะฮะถ้าในกรณีสปริงมันล้า โอเคนะครับก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับการแก้ปัญหา น็อตยึดฝาปิดไส้กรองอากาศ Yamaha Spark หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ Yamaha FINN Yamaha Jupiter นะถ้าท่านเจอปัญหานี้ก็อย่างที่ครูบอกนะครับแต่ถ้าเกิดในกรณีที่นะครับในกรณีที่ นะ อ่าสองตัวสั้นเนี่ยมันขาดที่สองตัวสั้นเนี่ยอันนี้คือเราเปิดแค่ฝามันนะครับเพราะว่าเกลียวมันจะอยู่กับฝานี้ ส่วนตัวที่มันขาดอันนี้คือมันเป็นตัวยาวนะครับนี่ตัวยาว นี่ ตัวยาวตัวนี้ นี่นะครับปลายเกลียวของเขาคือจะยึดอยู่กับแข้งเครื่องยนต์ข้างขวาก็จะมีขั้นตอนประมาณนี้ นะครับ ก็ขอขอบคุณท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ